บ่ายสองโมงของวันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกสองมีผู้เสียหายประมาณร้อยรายที่ถูกโกงแชร์มูลค่ารวมกันหลายล้านบาทพากันเข้าร้องกับปอศ คือหน่วยงานที่ชื่อเต็มว่าหน่วยปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจปอศ นางสาวเอกล่าวว่ามีเพื่อนได้ชวนกันเล่นแชร์พอมาชวนเล่นแชร์ก็มีการเล่นแชร์กันตามปกติแต่พอพักหลังๆเขาก็จะเอาวงแชร์มาขายอย่างเช่นว่าแชร์มีทั้งหมดสิบมือเขาก็จะตัดมือที่หนึ่งถึงสี่ทิ้งไปจะเหลือแต่มือที่ห้าถึงสิบแล้วก็บอกว่าได้กำไรพร้อมโอนอย่างเช่นว่าหนึ่งหมื่นเหลือมือที่ห้ากับมือที่สิบพร้อมโอนก็ ห้าพัน บาทแล้วก็ส่งต่อก็จะได้กำไรพอเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานคือตนได้รับยอดแล้วก็มีคนไม่ได้รับยอดทั้งหมดเลยก็ทักไปในไลน์เขาก็ไม่ยอมตอบพอไม่ตอบก็มีการโยงไปหากันสอบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นมือที่หลอกขายมีห้าคนเป็นเท้าแล้วประมาณสามมือวันนี้ก็เลยพากันมาที่ปอศ เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีซึ่งคดีนี้มีผู้เสียหายกว่าร้อยคนแล้วยอดตอนนี้ก็จะประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทซึ่งยอดอันนี้ยังไม่สรุปสุทธิอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ปอศจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพื่อที่จะได้นำเงินมาคืนให้กับบรรดาผู้เสียหายที่ร่วมวงแชร์ดังกล่าว
แล้วก็แบบว่าได้กำไรกำไรอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมโอนเท่าไหร่ พร้อมโอน อย่างเช่น หนึ่งหมื่นอ่าเหลือมือที่ห้าถึงสิบพร้อมโอนห้าพันแล้วก็ส่งต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้กำไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวานค่ะ คือว่าต้องได้รับยอด แล้วมีคนไม่ได้รับยอดทั้งหมดเลยอะค่ะ ทีนี้แล้วก็ทักไลน์ไปเขาก็ไม่ตอบ พอไม่ตอบปุ๊บก็เริ่มโยงประโยคกันแล้วคือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น มือที่ว่าหลอกขายเงี้ยค่ะ อีกห้าคนนะคะห้ามือค่ะ เป็นเท้าแล้วอะค่ะ ตรงนี้ประมาณสามมือค่ะ ค่ะ วันนี้ที่มาคือว่าจะให้ดำเนินคดีค่ะ เพราะตรงนี้ค่ะมีผู้เสียหายทั้งหมดอะค่ะร้อยกว่าคนนะคะ แล้วก็ยอดอะค่ะ ตรงนี้ประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทอะค่ะเจ็ดล้านกว่าบาทตรงนี้ยังไม่สุทธินะคะ อันนี้เฉพาะที่แบบว่าเงินที่เขาส่งกันไปเฉยๆนะ เจ็ดล้านกว่าบาทอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ยังไม่สุทธิด้วย
แล้ว ครับแล้ววันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ชี้แจงอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ ตำรวจได้ชี้แจงคือว่าให้เตรียมเอกสารเตรียมหลักฐานให้พร้อมค่ะ ตรงนี้เอาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ เขาจะทำทำดำเนินการให้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ